ก่อนชมคลิปวิดีโออย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ปริศด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากปริศ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็มาพบกับผลิตติดพระอีกเช่นเคยนะพี่นะ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผลิตจะพาพี่ๆมาอยู่ในวัตถุมงคลที่ชื่อรุ่นว่าเศรษฐีศรีสุทโธนะครับ นี่ด้านหน้าเขาก็จะสกรีนเป็นเหมือน องค์เทวดานะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ได้รองรับจากสถาบัน ACI ด้วยนะพี่ นี่ลักษณะของกล่องนะครับ ก็จะเป็นกล่องหนาๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับไอ้ด้านหน้าจะเป็นงานสกรีนนะครับ นี่นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูความสวยงามกันนะครับว่า วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ด้านในจะมีลักษณะเป็นแบบไหนและมีความสวยงามขนาดไหนนะพี่นะ มาในกล่องนี้นะครับ เราจะได้เป็น 1 2 3 โอ้โหนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญทรงไข่นะครับ แล้วก็ด้านหน้า จะเป็นเหมือนเทวดาหรือว่าเทพนะครับ เป็นครึ่งองค์นะครับ แบบนี้นะพี่ จะเป็นหลับตานะครับ นี่ ส่วนด้านหลังนะครับจะเป็น พญานาคนะครับ จะเป็นพญานาค7เศียรนะครับ นี่นะ โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่2กันก่อนนะครับ 1 2 3นี่นะครับ อันนี้ก็จะมีรองโฟมมาด้วยนะครับ ในเหรียญที่2นะครับ ที่ปริได้มาเขาจะอยู่ในชุดนำฤกษ์เช่นกันนะ นี่นะครับ อยู่ในชุดนำฤกษ์เช่นกันนะครับ อันนี้จะเป็นรายการที่9นะครับ เนื้อเงินลงยา พื้นฟีนิกซ์นะครับ ฝังพลอยเขียว ลงยาขอบนะครับ จัดสร้างทั้งหมด 71 เหรียญนะครับ นี่นะ ส่วนนี้นะครับ เขาจะเป็นเนื้อ อาปาก้าซาตินนะครับ ลงยาพื้นแดงนะครับ ลงยาเครื่องทรง ลงยาขอบ แล้วก็ฝังพลอยนพเก้านะครับ จัดสร้างเพียง 151 เหรียญเท่านั้นนะครับ นี่นะ เขาก็จะเป็นวัตถุมงคลนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นองค์พ่อศรีสุทโธนะพี่นะ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามของเหรียญกันแบบชัดๆนะพี่นะ นี่ โอ้สวยมากนะครับ เป็นเหรียญทรงไข่นะพี่นะ แล้วก็อยู่ในสถาบัน ACI รองรับด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูเหรียญนี้กันก่อนเนาะ นี่นะครับพี่ ในวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นงานยกขอบชนะจนนะครับพี่ แล้วก็ฝังพลอยนพเก้านะครับ เห็นไหมเอ่ย ขอบด้านข้างนะครับ ทีมผู้สร้างก็จะเป็นคุณป๋องสุพรรณนะครับพี่ รุ่นนี้นะ นี่ ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นองค์เทพหรือว่าเป็น องค์พ่อศรีสุทโธนะครับ นี่นะครับ เป็นองค์พ่อศรีสุทโธนะพี่นะ นี่ สวยมากนะครับ ด้านบนก็จะเป็นพญานาคนะครับพี่นี่นะ แกะเป็นบล็อกลายพญานาคนะครับ ด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนพญานาคด้วยนะครับใช่แล้วนะครับ ตรงมวยผมนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงมงกุฎนะครับ อันนี้ก็เหมือนพญานาคเหมือนกันนะ นี่จะลงยานะครับ ตรงมงกุฎด้านบนนะครับ เรียกว่ามงกุฎเนาะพี่เนาะ นะครับ แล้วก็ องค์พ่อจะหลับตานะครับ นี่ สวยมากนะครับพี่ แล้วก็จะงอยลงมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นพญานาคอีกเช่นกันนะพี่นะ ทั้งสองข้างนะครับ จะเป็นงานลงยาเขียวนะครับ เขียวๆฟ้าๆนะพี่นะ แล้วก็ด้านในจะลงยาพื้นแดงนะครับ ตรงด้านในรัศมีนะครับ นี่ตรงองค์เครื่องก็จะเป็น ม่วงเขียวนะครับ แล้วก็จะมีฝังเป็นพลอยขาวตรงนี้นะครับ นะ นี่ ส่วนพื้นด้านบนนะครับ จะเป็นยาฟ้านะ แบบนี้นะครับ งานละเอียดสวยมากๆนะพี่นะ นี่ เศรษฐีศรีสุทโธนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน โอ้โห นะครับ งานแกะบล็อก นะครับ ละเอียดมากๆนะพี่นะ นี่นะครับ จะมี 1 2 3 4 นะครับ 5 6 7 นะครับพี่ นี่นะ องค์พญานาค7เศียรนะครับ แล้วก็ งาน นี่นะครับ ลำตัวนะครับ เกล็ดต่างๆนะพี่นะ สวยนะครับ สวยๆนะ สำหรับพี่ๆ FC ท่านไหนนะครับ ที่เป็นสายมูนะ แล้วก็ เป็นสายพญานาคนะครับ เรียกว่ารุ่นนี้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บมากๆเลยพี่นะ แล้วก็รองรับด้วยสถาบัน ACI ด้วยนะครับ ด้านล่างจะเป็นคำว่าวัดห้วยหินแหบนะครับ อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬนะครับพี่นี่นะ 2566 นะพี่นะ นี่อำเภอบึงโขงหลงนะครับ จังหวัดบึงกาฬนะพี่ ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ ในเรื่องขององค์พญานาคนะครับพี่นี่นะ อันนี้คือเนื้ออัลปาก้าซาตินนะครับ ฝังพลอยนพเก้านะครับ นี่สวยเนาะพี่เนาะ สวยมากนะครับ แล้วก็ปริศจะได้หมายเลขนี่เนี่ยพี่นะ 133 นะครับ เหรียญนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือน น้ำนะครับ เป็นฟองน้ำนะครับ นี่ สวยมากนะพี่นะ องค์พญานาคนะครับ มาในเหรียญที่2นะครับ อันนี้จะเป็นรายการเนื้อเงินนะครับพี่ เขาก็จะยกขอบชนะจนนะครับ จะเป็น ลงยาแดงนะครับ นี่นะ แล้วก็ งานลงยานะครับ ลงยาสีแบบสดฉ่ำวาวมากๆนะพี่นะ เต็มสูบเลยนะครับ นี่ด้านบนจะเป็นสีส้ม สีชมพูนะครับ สีแดงนะครับ ก็จะแซมๆกันไปนะพี่ อันนี้ก็จะเป็นพญานาคนะครับ ด้านบนนะครับ แล้วก็ตรงมวยผมนะครับ อันนี้จะเป็นพญานาคสีเขียวนะครับ แล้วก็จะเป็นสีส้มชมพู แล้วก็ ค่อยๆไล่เฉดสีลงมาเป็นสีน้ำเงินนะครับ อันนี้จะเป็นลงยาฟีนิกซ์เนาะ ที่เขาว่ากันนะครับ นี่นะ จะเป็นงานลงยาแบบ เป็นกราเดียนลงมานะครับ ไล่เฉดลงมานะพี่นะ ส่วนหน้าตาของ องค์หลวงพ่อศรีสุโธนะครับ นี่ สวยมากนะครับ จมูกสวยงาม 100% นะพี่ ดูนะครับ จมูกโด่งมากๆนะพี่นะ นี่ เดี๋ยวดูไกลๆเนาะ ทรงเครื่องนะครับ ก็จะเป็นสีแดงม่วงเขียวนะครับ แล้วก็ในเหรียญนี้จะฝังพลอยเขียวนะครับ ตรงนี้นะ นี่ฝังพลอยเขียวด้านล่างนะครับ เนื้อเงินลงยาฟีนิกซ์นะครับพี่ ตรงห่วงก็จะมีตอกอะไรบ้างเอ่ย ตรงห่วงก็จะมีตอกอะไรไหมเอ่ย อ๋อ ไม่มีนะครับ ตรงห่วงไม่มีนะ นี่ สวยมากนะพี่เนาะ ลงยาฟีนิกซ์นะครับ ไล่เฉดสีแบบสวยมากๆนะพี่นะ มาเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน โอ้โห นะครับ ด้านหลังขาวใสมากๆนะพี่ เนื้อเงินนะครับ นี่นะ นี่ องค์พญานาค7เศียรนะครับ สวยๆนะพี่นะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีตอกเป็นเหมือนกอไก่นะครับ กอไก่แล้วก็อยู่ในก้อนทองนะครับ นะ อันนี้คือชุดนำฤกษ์นะพี่นะ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น อันนี้ปริศมองไม่ออกนะครับว่าเป็นอักษรอะไรนะครับ วัดห้วยหินแหบนะครับ นี่นะ อำเภอบึงโขงหลงนะครับ จังหวัดบึงกาฬนะพี่นะ ส่วนหมายเลขเดี๋ยวดูก่อนนะครับ อ๋อ ตรงนี้นะพี่ ปริศจะได้หมายเลข 32 นะครับ เหรียญนี้นะ หมายเลข 32 นะครับ เป็นไงกันบ้างครับพี่สำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะยังไม่รู้จักนะพี่นะ ว่ามีความเป็นมายังไงนะครับ คร่าวๆก็คือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัตถุมงคลที่จัดสร้างโดยคุณป๋องสุพรรณนะครับ รองรับด้วยสถาบัน ACI นะครับพี่ก็จะเป็นเหรียญขององค์พ่อนะครับศรีสุทโธนะพี่นะ เป็นองค์พ่อพญานาคนะครับ ที่บึงโขงหลงนะครับ ใช้ชื่อรุ่นว่าเศรษฐีศรีสุทโธนะครับ นี่ก็สำหรับสายมูสายพญานาคนะครับพี่ FC ท่านไหนนะครับที่อยู่ในสายพญานาคอยู่แล้วนะครับปริเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับนี่นะสุดท้ายนี้นะครับปริก็ฝากพี่ๆฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปริศด้วยนะครับ แล้วก็มาคอยติดตามชมว่าในคลิปหน้านะครับปริศจะนำเหรียญรุ่นไหนมาเปิดให้พี่ๆได้ชมกัน สุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่นะ นี่สวัสดีครับ นี่สวยๆนะพี่เนาะสนใจเช่าหาบูชาหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม แอดไลน์ที่ QR Code นี้ได้เลยนะครับ หรือเพิ่มเพื่อนจาก ID Line 0900409400